ส่วนความคืบหน้าเรื่องของดาราสาวชาวไต้หวันนะคะที่ออกมาระบุว่าเธอนั้นถูกตบทรัพย์ไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่นะคะปรากฏว่าตอนนี้ก็มีการสืบสวนเพื่อเร่งที่จะหาความจริงในเรื่องนี้อยู่นะคะเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาเรียกแท็กซี่นะคะที่ไปรับไปส่งเธอตรงตรงด่านนะคุณผู้ชมไปสอบปากคำซึ่งมันก็มีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาราสาวชาวไต้หวันเขาบอกว่าเอออยู่ตรงด่านนะประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
แต่ว่าแท็กซี่ที่ให้ไปให้ข้อมูลมาบอกอยู่สี่สิบเจ็ดนาทีเองนะคะอันนี้ก็คือไม่ตรงกันละหนึ่งทีนี้นะความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยนักข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนผู้กำกับการสน.ห้วยขวางเพื่อติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบปากคำทั้งชายที่ขับแกร็บแล้วก็ชายที่ขับแท็กซี่นะคะที่รับดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้ไปส่งผู้กำกับบอกสั้นๆว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและจะส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตอนนี้ยังไม่ให้รายละเอียดและทางโฆษกจะเป็นคนให้ข้อมูลแทนนะคะก็เลยไปสอบถามโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละค่ะพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองท่านก็บอกว่า
อืม
กรณีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ชุดของศูนย์สืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ขอเวลาทำงาน หนึ่งถึงสอง วันก่อน จะมีความคืบหน้าพร้อมยอมให้สังคมตำหนิว่าล่าช้าแต่ขอให้ข้อมูลชัวร์ดีกว่าแล้วจะแถลงอีกครั้งหนึ่งทีนี้พอถามว่าหลักฐานที่มีตอนนี้สามารถชี้ได้ไหมว่ามีการรีดทรัพย์หรือไม่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้นะคะส่วนชายสามคนที่อยู่กับเน็ตไอดอลสาวยังอยู่ไทยหรือไม่นั้นยังไม่ขอบอกรายละเอียดคือตามข้อมูลเนี่ยที่คนขับแกร็บกับแท็กซี่ให้ข้อมูลตรงกันก็คือว่า เธอเนี่ยไปกันกับเพื่อนเนี่ยรวมสี่คนคือเป็นผู้ชายสามแล้วก็เธออีกหนึ่งคนทีนี้คุณผู้ชมมีข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเพจดาวแปดแฉกเนี่ยมีการโพสต์ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปกล้องวงจรปิดด้วยเดี๋ยวเราไปดูภาพกล้องวงจรปิดก่อนนะคะเอ่อหัวข้อเนี่ยเขาโพสต์ว่าโป๊ะแตกอ้างว่าถูกตำรวจยัด
ค่ะ อืม
คือเนี่ยมันเป็นภาพจากกล้องวงจร กล้องวงจรปิดของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาระบุว่าดาราชาวไต้หวันคนนี้นะคะกำลังเดินเล่นริมสระน้ำกับเพื่อนและก็มีควันออกจากปากคล้ายว่าเป็นควันจากบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกได้อย่างชัดเจนนะคะนั่นก็เลยเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นหัวข้อของเพจที่ระบุว่าโป๊ะแตกอ้างว่าถูกตำรวจยัดบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง
อืม ค่ะ
หลังจากเป็นภาพนิ่งมานะคะเพจดาวแปดแฉกเนี่ยก็โพสต์คลิปออกมาซึ่งเอาง่ายๆนะคะคือไล่เรียงอย่างนี้ ตามข้อมูลของเพจเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้หรือว่าอันยูอันยูชิงเนี่ยนะคะบอกว่าเธอเนี่ยถูกยัดข้อหา แล้วก็บอกพอตำรวจเอาเงินไปเนี่ยก็ยัดบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเธอแล้วเธอบอกเธอไม่รู้เลยว่าบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรไม่รู้จักอะไรใดๆเลยปรากฏว่าในเพจเนี่ยนะคะก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยมาให้ดู
อืม
ว่าเนี่ยดูสิ
ถืออยู่ในมือ
มันมันน่าจะใช่นะ
หรือเปล่า แล้วก็มีควันออกมาด้วย
ใช่ส่วนคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดซึ่งถ้าอ้างอิงตามคลิปนี้นะคะก็บันทึกภาพชัดเจนว่าเธอเนี่ยรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าเธอสูบบุหรี่ไฟฟ้าและพ่นควันออกมาขณะเดินอยู่ที่สระว่ายน้ำอันนี้คือข้อมูลจากเพจของดาวแปดแฉกนะคะที่เอามาโพสต์ไว้ที่นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าในภาพนิ่งก็ตามหรือว่าในคลิปก็ตามจะเห็นว่าเธอเนี่ยนะคะเอ่อสวมหมวกใบใหญ่ปิดบังใบหน้าทีนี้ในข้อมูลของเพจดาวแปดแฉกก็บอกด้วยว่า ชุดสืบสวนเลยไปตรวจสอบ ว่าในอินสตาแกรมของผู้หญิงคนนี้นะคะมันมีภาพอะไรที่มันระบุว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ที่ใส่หมวกแบบนี้
ใช่ปรากฏว่านะคะเข้าไปใน
อืม
ไอ จี ของเธอวันที่สามมกราคมปีนี้ก็เป็นภาพที่เธอโพสต์ว่าถ่ายด้วยชุดกระโปรงสีครีมมีหมวกบังแดดสีครีมขอบดำวางอยู่ข้างตัวทีนี้พอเอาภาพมาเปรียบเทียบกับภาพกล้องวงจรปิด ที่เพจได้นำเสนอมาก็ดูว่าอุ๊ย
เหมือนจะเป็นอันเดียวกัน
มันลักษณะเดียวกัน
อา
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ขัดแย้งซึ่งมันก็ต้องแบบสืบค้นต่อไป
อืม ใช่ ไปดูล่าสุดนะคะ ทางด้านอันยู๋ชิงเนี่ยมีการโพสต์ใน Instagram ของเธอนะคะ บอกว่าโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะ แปลมาได้ว่าทำไมความจริงและคำโกหกที่บิดเบือนและมีเครื่องหมายคำถาม ฉันขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงสำหรับความห่วงใยและกำลังใจของคุณ ฉันตกลงที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งสุดท้าย ฉันเนี่ยจะแชร์รายละเอียดเกี่ยวกับประสบการณ์อันบอบช้ำของฉันในประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้าย โปรดให้เวลาและพื้นที่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้กับฉันด้วยนะคะ นี่ก็คือดูจาก Instagram ล่าสุดของเธอที่โพสต์ไป เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อว่าเธอจะมีการออกมาพูดอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ
อืมนะคะแล้วประเด็นนี้คืออย่างที่ทางโฆษกตำรวจบอกว่าขอเวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันถึงแม้สังคมจะบอกว่าล่าช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าขอเช็คให้ชัวร์ก่อนแล้วก็จะออกมาแถลง
ค่ะ ชัวร์ก่อน อืม
นะคะเราก็จะได้เห็นข้อเท็จจริงนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องจริงนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
ทีนี้มา